ในที่สุดวันที่ผมรอคอยมันนานกับ 59 คอมเมนต์ที่ถามมาใน Q&A ฉลองครบรอบ 1,000 sub NokAng Fighters วันนี้เราก็จะมาทำการ ตอบคำถามนั้นให้ท่านผู้ชมได้รู้ เอาละเราจะมาเริ่มยังไงก่อนดี ก็ขอบคุณสมาชิกขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มาทำการกด sub กดไลค์กดแชร์กับ NokAng Fighters นะครับผมรู้สึกแบบตกใจมากเลยก็คือตอนแรกที่ผมเริ่มทำช่อง NokAng Fighters เนี่ยผมไม่คิดเลยว่าจะมีผู้ติดตามมากขนาดนี้ผมแค่กะจะทำแบบเล่นๆขำๆหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานเฉยๆ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิป เสมอมานะครับขอบคุณที่คอยคอมเมนต์คอยเป็นกำลังใจคอยบอกว่าผมเล่นพลาดตรงไหนเล่นผิดตรงไหนหรือว่าลืมอะไรนะครับขอขอบพระคุณมากเลยครับผม เราจะไม่รีรอละผมจะขอ เริ่มที่คำถามของคนแรกที่คอมเมนต์มากันเลยซึ่งคือคุณ Rotu Channel นี่ ก็ถามว่า Q&A คิดเล่น deck อะไรเป็น deck หลักครับผม จริงๆต้องบอกว่าผมเล่นหลาย deck มากเลยแทบจะไม่มี deck ที่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยแต่ถามว่าที่ชอบที่สุดก็ต้องเป็น Legend ห้องน้ำหรือว่าไอ้นี่นี่ไอ้อะเฮ้ยเฮ้ยว่ะ ก็ต้องเป็น Legend ห้องน้ำอย่างแน่นอนจ้าโอเคคำถามต่อไปมาจากคุณแคสไปเรื่อยเขาถามผมมาว่า Q&A ในอนาคตพี่จะเพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ดอื่นหรือ Format New Drive หรือเปล่าครับเพิ่มแน่นอนครับผมในช่วงปีหน้าเนี่ยผมมีแผนว่าจะเริ่มทำพวก New Drive ด้วยแต่ว่าผมรอ deck บาง deck มาอยู่แล้วผมจะทำ deck นั้นเป็น deck แรกผมชอบ deck นั้นมากแม่งโคตรเท่ส่วนถ้าถามว่าจะทำเกมการ์ดอื่นไหมเนี่ยจริงๆผมก็อยากทำพวกเกมการ์ดในมือถืออยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะสนใจดูกันหรือเปล่าสิคำถามต่อไปของคุณไกโตะชิคาวะใช่ไหมฮะโอเคของคุณไกโตะมิชิคาวะครับ Q&A ข้อแรกพี่ชื่ออะไรชื่อเล่นเหรอโอเคนี่เป็นครั้งแรกผมจะบอกชื่อเล่นให้กับพวกคุณชื่อเล่นผมนะเอาจริงๆชื่อผมชื่อเล่นว่าจอนนี่ จริงๆนะผมชื่อว่าจอนนี่นะโอเคอายุเท่าไหร่
ผมอยู่มหาลัยจ้าอายุไปเดากันเอาเองเด้อ
อาศัยอยู่จังหวัดอะไรผมอยู่กรุงเทพมหานครจ้าแล้วก็สุดท้ายคำถามสุดท้ายพี่กลัวแฟนไหมอะหยอกหยอกพี่ทำงานอะไรงานเป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยนี่แหละฮะ แล้วก็เป็นนักฝึกภาคอะไรประมาณนี้อ๋อเดี๋ยวจะบอกรวมยูทูบเบอร์ด้วยก็ได้ อ่ะคำถามต่อไปของคุณอ๋อของคุณฟินนะครับผมโอเคเขาถามว่า Q&A เริ่มเล่น Buddyfight ตั้งแต่เมื่อไหร่และเพราะอะไรครับ ผมเริ่มเล่น Buddyfight ตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ประมาณม.2 ม.3 นี่แหละครับแล้วก็เล่นเพราะอะไรซึ่งต้องบอกไปก่อนว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เริ่มมาจากการเล่น Buddyfight เลยผมเริ่มมาจากการเล่น Vanguard ก่อนแล้วหลังจากนั้นผมก็เพื่อนผมที่โรงเรียนอ่ะก็เริ่มมาทำการเล่น Buddyfight มากขึ้นจนผมแบบเอ้ย เกมการ์ดนี่มันดูเล่นง่ายน่าสนใจดีนะว่าผมก็เลยซื้อมาเล่นแทน Vanguard แล้วพอเล่นได้สักพักผมก็ติด ความบ้าคลั่งของ Buddyfight ถึงแม้ว่าผมจะชอบ Vanguard เหมือนกันก็เถอะคำถามต่อไปของคุณธนวัฒน์คุมมานะครับผม Q&A ทำไมพี่ถึงชื่อช่องนกอ่าง ทำไมถึงชื่อช่องนกอ่างเหรอ คือชื่อเนี้ยถ้าท่านผู้ชมกดติดตามช่องผมแรกๆเนี่ยก่อนตอนที่มึงเริ่มทำไอคลิประเบิด deck กับนกอ่างคลิปแรกนะมันจะเป็นรูปนกของ Dungeon World ใช่ไหมอ่ะแล้วนั่นแหละแฟนผมอ่ะก็บอกว่า มันลักษณะมันเหมือนอึ่งอ่างแต่ผมบอกว่ามันคือนกสีเขียวแฟนผมเดี๋ยวเอาสองชื่อนี้มารวมกันแม่งเลยกลายเป็นนกอ่าง What the fuck แล้วคำถามข้อที่2ครับผมมีไอดอลเป็นใครในการทำคลิปจริงๆก็ต้องบอกว่าทั้งทุกอย่างทั้งทุกคนที่เป็นช่อง channel เกี่ยวกับการทำพวก deck profile ไม่ว่าจะเป็น Vanguard Buddyfight ผมก็ดูมาหมดทุกช่องเลยฮะก็คอยศึกษาดูว่าช่องนี้เขามีการนำเสนอยังไงผมก็เอามาปรับใช้ให้เหมาะกับตัวผมเองด้วยครับคำถามต่อไปของ s l o Channel นะครับผม Q&A ใช้อะไรในการตัดต่อหรอครับโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ ต้องตอบเลยว่าทุกอย่างแม้ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปการตัดต่อการวาดภาพการพากย์เสียงทุกอย่างอยู่ในมือถือเพียง เครื่องเดียวเท่านั้นครับผม ต่อไปข้อ2ครับจะมีการเปิด member ระดับอื่นไหม ตอนนี้ยังคิดว่ายังไม่น่าจะเปิดระดับอื่นเพิ่มนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะให้อะไรกับคนดูแบบเป็นของตอบแทนดีก็ตอนนี้ก็มีแค่ member แบบนกอ่างตกใจซึ่งเป็นในระดับแรกอยู่นะครับให้แบบว่าเป็นค่าสนับสนุนผมเล็กๆน้อยๆครับผมและสุดท้ายข้อ3จะมี Discord เป็นของตัวเองไหมครับมีแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ Discord อยู่เนาะแล้วก็น่าจะคิดแบบกิจกรรมว่าจะทำกิจกรรมอะไรทุกสัปดาห์ดีก็จบไปแล้วครับผมขอบคุณครับต่อไปคำถามต่อไปของคุณ
ไออา
เขาถามผมว่า พี่หมดไปเท่าไหร่กับ Buddyfight ครับ
โอ้
ผมจะขึ้นจำนวนแบบเป็นตัว X ไว้ให้แล้วกันแบบนี้เลย อ่ะจำนวนตามที่ท่านเห็นนั่นแหละฮะ <laughs> มหาศาลโอ้จริงๆเลยเอาละถ้าคำถามต่อไปของคุณโชทาโร่ เขาถามผมว่า Q&A อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่มาทำ deck meme แบบนี้ ที่จริงๆต้องตอบว่า deck ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็น deck ที่ที่ผมเอามาทำนะเป็น deck ที่ปกติผมได้เล่นอยู่แล้วมันก็ไม่เชิงว่าผมเอา deck meme มาทำหรอกคือในบ้านผมมันมีแต่ deck อย่างเงี้ยประมาณนั้นมากกว่า <laughs> โอเคคำถามต่อไปของคุณแก๊งสตูดิโอนะฮะเขาถามว่า Q&A พี่คิดว่า deck ไหนที่เก่งที่สุดและอ่อนที่สุดของ Buddyfight อ่าฮะอันที่พี่ไม่ต้องมีก็ได้อ๋ออันนี้ผมไม่ต้องมีก็ได้เนาะคิดว่าเก่งสุดเหรอผมให้เลยไอ้ Ragnarok เนี่ยสุดยอดมากด้านความเก่งและผมไม่เล่นโอเคฮะแล้วอ่อนที่สุดของ Buddyfight เหรอผมคิดว่าไม่น่ามี deck ไหนที่เก่งไม่น่ามี deck ไหนที่อ่อนสุดของ Buddyfight หรอกครับมันอยู่ที่การจัด deck แล้วก็ฝีมือคนเล่นด้วยแต่ว่าให้ผมคิดก็น่าจะเป็นพวก deck แบบโอซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบของ dungeon อะที่แบบว่าการมันไม่ค่อยมีของซับมาแล้ว deck มันเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่า ถ้าให้ผมเลือกนะผมขอเลือกเป็นโอซอมบี้ดีกว่า อ่ะคำถามต่อไปของคุณคุโรคิบะนะครับผมก็ถามว่า Q&A deck แรกของพี่คือ deck อะไรโห ถ้าถามถึง deck แรกของช่องนกอ่างก็ต้องเป็น deck ห้องน้ำอยู่แล้วเป็น deck แรกที่ผมเล่นแล้วก็เป็น deck หลักของผมจนถึงทุกวันนี้เลยครับผม แล้วส่วนคำถามที่ 2ทำไมพี่ถึงได้มาเล่น Buddyfight อ่ะคำถามนี้ผมก็ตอบไปแล้ว ผมเล่นตามเพื่อนเนาะผมเล่นตามเพื่อนเนี่ยเพื่อนเล่นก็เลยเล่นตามแล้วก็เลยติดมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมคำถามต่อไปของคุณโอตาอารากินะครับผม Q&A แรงบันดาลใจที่มาทำคลิปคืออะไรเหรอครับ ต้องตอบว่าแรงบันดาลใจเนี่ยที่ผมมาทำคลิปนะฮะก็คือ ผมเนี่ยได้รับงานมาจากมหาลัยครับ บอกว่าให้มาทำคอนเทนต์หนึ่งอย่างแค่หนึ่งอย่างหนึ่งคลิปเท่านั้นนะฮะเป็นงานของมหาลัยแล้วผมก็จะได้คะแนนในส่วนนั้นไป แต่ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวเองสนุกกับการทำ YouTube แล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนก็น่าจะชอบการสไตล์การทำคลิปของผมแบบอาจจะเป็นไม่รู้อาจจะเป็นที่เสียงผมหรืออาจจะเป็นที่ deck ของผมมันแปลกพิสดารแหวกกว่าชาวบ้านก็ได้ฮะก็เลยทำมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมแล้วสาเหตุที่ผมทำต่อมานี่ก็เพราะว่าผมชอบล้วนๆเลยฮะอยากให้คนดูแบบอยากให้คนที่เล่น Buddyfight เนี่ยรู้ว่ามันมี deck อย่างนี้อยู่บนโลกป่ะด้วยนะลืมกันหรือยังเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนอกจากลิงกาก้ากับไทม์ดากอนเตะผมแล้วก็แลกนาล็อกโอเปิดไบโอแลบอะไรอย่างนั้นนะครับผมคำถามต่อไปของคุณปิติพัฒน์นะครับผมขอโทษที่ผมอ่านคำหลังไม่ได้โอเค Q&A ถ้าพี่สามารถทำ Buddyfight แบบที่พี่ชอบได้พี่จะทำแบบไหนและเพราะอะไร สามารถทำ Buddyfight แบบที่พี่ชอบได้ ก็คือเป็น deck ที่สร้างขึ้นมาเองใช่ไหมครับ ก็คงจะเป็น deck ที่แบบมีไม้ตายทั้งกองอะ <laughs> ไม่ใช่แบบ monster ไม้ตายนะแต่เป็นไม้ตายแบบไล่ไม้ตาย แบบให้คู่แข่งจั่ว ให้มือคู่แข่งไปเรื่อยๆ แล้วคู่แข่งก็จะบวม แล้วคู่แข่งก็จะแพ้เพราะมือบวม แล้วไม่หรือไม่ก็แพ้เพราะ deck เอาอะไรอย่างนั้นนะฮะ <laughs> ชอบมากเลย ผมชอบ deck ประเภทที่แบบว่า control หรือว่าแนวที่มันแบบปั่นกวนประสาทชาวบ้านโดยที่ตัวเองก็แค่แบบใช้การแล้วปั่นปั่นปั่นจนคู่แข่งหัวร้อนแล้วก็เอ้ยไม่เล่นด้วยแล้วอย่างนั้น ผมชอบมากคำถามต่อไปจากคุณเลไลคิงนะครับผม Q&A ที่เล่น deck อะไรเป็น deck แรกครับ ผมตอบไปแล้วก็คือ deck ห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันคือห้องน้ำมันเป็นพ่อเป็นห้องน้ำ <laughs> คำถามต่อไปจากคุณบีเซลใช่ไหมอันนี้ผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำถามของคุณบีเซลนะครับผมเขาถามผมว่า Q&A เคยคิดจะเล่นเกมการ์ดอื่นอีกไหมครับ นอกจาก Buddyfight หรือว่า Vanguard จริงๆ ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมเคยเล่นเกมการ์ดมาหลายแบบมากเลยครับไม่ว่าจะเป็น Weiss Schwarz ยูกิโอแบบยูกิโอการ์ดจริงเลยอ่ะ Battle Spirit Magic the Gathering โปเกมอนอะไรประมาณเนี้ยฮะผมเล่นเกือบเล่นมาประมาณ7-8อย่างนี่แหละฮะที่เกี่ยวกับการ์ดShadow World ก็เล่นมา Marvel Snap ก็เล่น <laughs> Yu-Gi-Oh! Master Duel ก็เล่นอะไรอย่างนั้นนะผมเล่นมาหลายอย่างครับ ก่อนที่ผมจะมาแบบคิดว่าผมจะมาทำคลิปแนวของ Buddyfight เนี่ยผมเล่นมาหลายอย่างแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผม จะเล่นอะไรอีกเพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างจะตายตัว อาจจะเล่นตลิ่งชันก็ได้นะในอนาคตอ่ะข้อ 2 ครับ เคยทะเลาะกับแฟนเรื่องอะไรบ่อยสุดเพราะอะไร ส่วนใหญ่ก็ทะเลาะเพราะว่าผมทำตัวบ้าๆผมชอบตะโกนนะแบบเวลาแบบเจออะไรแบบแปลกๆผมชอบแบบเฮ้ยหรือแบบตะโกนออกมาแล้วแฟนผมตกใจอะแฟนผมก็เลยด่าผมเฉยๆแต่ว่าไม่เชิงทะเลาะหนักนะแค่ทะเลาะขำๆแล้วก็ข้อสุดท้ายครับเคยคิดอยากจะ collab กับช่องอื่นไหมโอ้ผมบอกเลยว่าอยากมากผมว่างมากผมเหงา ไม่มีใครเล่นการ์ดกับผมผมอยู่คนเดียวแล้วแถมผมชอบอยู่บ้านด้วยนั่นอาจจะเป็นสาเหตุหลักก็ได้อะคำถามต่อไปของคุณอามูนะครับผมก็ถามว่า Q&A พี่ยังเล่น Vanguard อยู่ไหมครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ deck ที่เป็น Vanguard ในบ้านผมไม่มีเลยครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าอยากเล่นไหม ผมจะมาเริ่มเล่นตอนที่มันขึ้น Overdress ของไทยอะฮะตอนนั้นพวกคุณจะได้เห็นคลิป deck profile แล้วก็รีวิวเปิดบล็อกอะไรของ Overdress แน่ๆครับไม่ใช่ Overdrive Overdress Overdress แน่นอนฮะคำถามต่อไปของคุณสมายเฟสนะครับผมก็ถามว่า Q&A ที่มี deck อะไรบ้างครับ โอ้ Legend World มีโอ้มีมหาศาลต้องบอกว่ามหาศาลเลยฮะผมมี deck ที่แบบแต่ว่าส่วนใหญ่จะไปทางของ Legend World กับ Dungeon World ซะส่วนใหญ่ฮะที่ผมมีแบบแทบจะล้นบ้านเลยฮะล้นบ้านล้นเมืองเลยก็จะเป็น Legend กับเนี่ยแหละฮะ Legend กับ Dungeon เนาะคำถามข้อต่อไปของคุณโนโรโรนะครับผมเขาถามว่า Q&A พี่จะมีคลิปแนว vlog ไหมครับ vlog เหรอ จริงๆผมก็อยากลองทำแนว vlog เหมือนกันนะครับ น่าจะได้ทำช่วงปีหน้านะครับถ้าอยากจะเริ่มทำแนว vlog นะ แต่ว่าต้องคิดก่อนว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าคอนเซ็ปต์แบบไหน โอเคคำถามต่อไปจะเป็นของคุณไซเคียวเคียวมินนะครับผม ใช่ไหมอ่ะก็ถามว่า Q&A หนึ่งทำไมถึงมาเล่นการ์ดล่ะครับ ก็ถ้าให้เล่าเรื่องราวมันเริ่มขึ้นตอนที่ผมพบเครื่องมือเอเลี่ยนไม่ใช่ <laughs> ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณม.1 ม.2 ของผมเนี่ยแหละฮะ ผมได้เดินมาที่ใต้อาคาร3ของโรงเรียนผม แล้วผมก็ได้เห็นเพื่อนผมอะที่เป็นเพื่อนที่เคยอยู่โรงเรียนเก่าด้วยกันตอนประถมอะเนาะผมเห็นเขาเล่นการ์ดอะเป็นไพ่อะไรอยู่ก็ไม่รู้ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นไพ่อะผมเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้วะผมก็เลยเดินไปถามเฮ้ยเล่นอะไรวะน่าสนใจว่ะเขาเลยตอบไปว่าเพื่อนผมก็เลยตอบไปว่าลองมาละไอเนี่ย Vanguard ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเอ้ยไอการ์ดเกมนี่มันจะเล่นแล้วมันจะสนุกยังไงวะแต่พอผมได้เล่นผมก็ได้ทำการผมก็ได้แบบ แบบสมองเปิดอะโอ้ไม่ละการ์ดเกมโอ้ยแล้วผมก็กลายเป็นทาสการตลาดการ์ดเกมตั้งแต่วันนั้นเลย ต่อไปฮะปกติเล่นเกมไหนเล่นอะไรบ้าง เกมนี่หลังๆนี่ผมไม่ค่อยได้แตะเลยอะฮะถ้าแตะนี่ผมจะแตะเป็นพวกเกมแบบ Project Sekai แบบเกมเพลงอย่างนั้นนะไม่ก็Cookie Run อะไรประมาณนั้นจะมากกว่าฮะ แล้วก็โอ้พวกเกมแนว turn-based ผมก็ชอบเล่นนะฮะถ้าใครมีเกม turn-based แบบเฟี้ยวๆก็แนะนำผมได้ผมชอบเกมแนว turn-based มากเลย แล้วก็ข้อ 3 ครับ ในอนาคตช่องนี้จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ดในแบบไหนบ้าง โอเค ก็หลักๆเลยก็จะมี Buddyfight Overdrive นะครับผมแล้วก็ Buddyfight New Drive Vanguard Overdress นะครับผมแล้วก็อาจจะมีพวก เกมการ์ดอื่นมาแซมๆด้วยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ ได้อะไรฮะคำถามข้อต่อไปของคุณโจจาเขาถามว่า Q&A ที่จะทำได้ Book and Drum ไหมครับ ทำแน่นอนฮะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าทำช่วงไหนเนาะแต่ว่ามีแน่นอนครับผม เอาละสำหรับข้อต่อไปนะก็จะเป็นของคุณ @igniter เดี๋ยว ชื่อคุณคุณนะเหมือน deck อะไรสักอย่างในยูกิโอใช่ไหมที่คุณเอามาตั้งชื่อเนี่ย มันดูคุ้นๆเหมือนผมเคยเห็นยังไงไม่รู้ โอเค เขาถามมาว่า พี่ดูการ์ตูนเกี่ยวกับการ์ดอะไรบ้าง โอ้เมื่อกี้มันกล้องหลุดโอเค ผมดูการ์ตูนเกี่ยวกับการ์ดอะไรบ้าง ต้องบอกว่าผมดูทั้ง Battle Spirit Vanguard Buddyfight Yu-Gi-Oh! Shadowverse หลักๆก็น่าจะมี 5 อย่างนี่แหละที่เป็นเกี่ยวกับการ์ดเกมอะเนาะ ไออาจจะเป็นเพียไคด้วยเกมการ์ดไพ่เคียเพียไค <laughs> คำถามต่อไปนะครับของคุณราชาปีศาจนะครับผมคนที่ตัวตึงเลยนะ Q&A ทำเรวาทีนตอนไหนครับตอนนี้ดูวีรบุรุษก่อนนะครับท่านตอนนี้เรวาทีนของผมกำลังอยู่ในระหว่างการหาของคงต้องใช้เวลาอีกสักนานเลยเพราะตอนนี้งบผมหมดเลย <laughs> ผมใช้เงินไปกับหลายหลาย deck มากเลยตอนนี้เรวาทีนรอหน่อยนะครับคำถามต่อไปมาจากคุณไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่ากากมากคิมฮุนใช่ไหม ผมอ่านถูกใช่ไหมคุณช่วยมา confirm ผมอีกทีด้วยนะ <laughs> โอเคคำถามของคุณนะครับคุณถามผมว่า Q&A ที่มี Time Dragon ไหมครับ สู้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีโอ้ขอบคุณมากครับ พี่มี Time Dragon ไหม ผมไม่มีฮะแต่เพื่อนผมมี <laughs> อ๋อแล้วก็สาเหตุที่ว่าทำไมผมไม่มีใช่ไหมงบผมไม่มีงบหมด <laughs> ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้เด้อคำถามต่อไปของคุณดีซายะนะครับผมเขาถามผมไว้ว่า Q&A 1ทำไมถึงตั้งชื่อช่องว่านกอ่างไฟเตอร์ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปฮะตอนแรกผมวาดรูปนกตัวเขียวๆของตัวคาซาเนะมาผมตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าชื่อช่องนกอ่างแล้วแต่แฟนผมว่าตัวมันเหมือนอึ่งอ่างแต่ผมก็สวนว่าเป็นนกก็เลยรวมร่างกันเป็นนกอ่างไปเลยฮะ <laughs> นั่นแหละฮะชอบไหมต่อไปข้อ2บอกตัวละครที่ชอบที่สุดใน Buddyfight มา1ตัวฮานาโกะซังในห้องน้ำ3,000,000%แล้วก็ข้อ3ฮะจะทำ Buddyfight New Drive ไหมครับทำแน่นอนครับผมทำในช่วงปีหน้าเด้อแต่ว่ายังไม่บอกได้ว่าทำ deck อะไรเป็น deck แรก คำถามข้อต่อไปของคุณ VGX The Deck Profile นะครับผมใช่ไหม ผมน่าจะอ่านถูกแล้วโอเค เขาถามผมว่าพี่มีแฟนหรือยังครับและพี่พากย์เสียงได้ยังไงครับ แฟนผมมีแล้วครับผมแล้วก็พากย์เสียงได้ยังไงเหรอต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube เนี่ยผมไอ้2ปีที่ผมหายไปก่อนที่กลับมาทำไอ้คลิประเบิด deck EP แรกเนี่ยผมไปเป็นนักฝึกพากย์มาไม่ใช่นักพากย์นะเป็นแค่นักฝึกพากย์ธรรมดาก็ไปตะโกนวาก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 มานี่แหละฮะเลยกลายเป็นสภาพอย่างนี้โอเคโอ้ ของช่องคุณ VGX The Deck Profile เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับพวก Deck Profile Vanguard ด้วยนะแล้วก็พวกเปิดบล็อกสุ่ม Shadowverse อะไรเงี้ยอย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาได้ผมขายตรงให้เลยนะโอเคคำถามต่อไปของคุณมูคิโมะ Channel นะครับผมเขาถามว่า Q&A พี่ชอบและเกลียด deck ไหนเลือกมาแค่1 deck หรือว่าจะมากกว่าก็ได้ deck ที่ผมชอบเดี๋ยวผมให้3อันดับแล้วกันเนาะผมชอบ Legend ห้องน้ำ Legend ทัพสวรรค์แล้วก็ Legend วีเดอร์ชาฮา Legend ล้วนเลยครับผมแล้วก็ deck ที่เกลียดก็ Ragnarok Time Dragon กาก้า3อย่างแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมเล่นด้วยไม่ได้นะ <laughs> ผมก็แค่รู้สึกว่า deck มัน เวอร์ไปสำหรับผมเฉยๆคำถามต่อไปของคุณชิคเก้นนะครับผมเขาถามผมว่า Q&A ถ้าผมจะเล่น Duel Jaeger ควรใช้อะไรบ้างครับจะเห็นได้โปรไฟล์ถ้าได้นะ Duel Jaeger เนี่ยผมมีแผนว่าจะทำอยู่ครับในช่วงปีหน้าเนาะส่วน อยากเห็น deck profile จริงๆ ตอนนี้ทุกเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะว่า NokAng Fighters เนี่ยมี Facebook นะครับผมสามารถไปคลิกได้ที่ใต้แบบว่าใต้อะไรใต้คลิปวิดีโอฮะมันจะมีเป็นลิงก์ Facebook ของผมสามารถ add มา หรือไม่ก็ทักมาเลยก็ได้ฮะแล้วก็บอกว่าเออพี่ผมอยากได้อย่างเงี้ยผมต้องใช้ของอะไรบ้างก็ลองทักผมมาถามได้แต่ว่าทั้งนี้ deck ที่ผมแนะนำหรือว่า list ที่ผมแนะนำไปก็สามารถเอาไปปรับเพื่อความแบบว่าถนัดของตัวผู้เล่นได้เองด้วยนะครับผมทักมาได้ครับผมไม่กัดทักมาก็ตอบทุกคนนั่นแหละครับ <laughs> คำถามต่อไปของคุณสุทธาวีศิวกร ใช่ไหมโอเคผมน่าจะอ่านถูกแล้ว Q&A ข้อแรกทำไมพี่มาเล่นการ์ดเพราะอะไรถึงมาเล่นการ์ดก็อย่างที่ผมบอกไปฮะผมเล่นตามเพื่อนตัวเองแท้ๆเลยแล้วก็สุดท้ายก็ติดเองเล่นเองซะเลยฮะข้อ 2 พี่ชอบ deck อะไรมากสุด ถ้าเอาเป็นโวผมเลือกเลยว่า Legend โวผมชอบสุด ข้อ 3 พี่คิดอยากจะแข่งกับคนอื่นไหมและนำมาลงคลิปอยากครับผม แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อคนอื่นยังไงจะอัดคลิปยังไง ผมไม่เคยถ่ายคลิปแบบเล่นกับคนอื่นแบบสดๆอย่างนั้นเลย แต่จริงๆถ้าถามว่าอยากไหมก็อยากแน่นอนครับผม ข้อ 4 พี่ทำ list 66ตอนไหนครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากจ้าคลิป666คีใช่ไหมฮะ deck ผมเข้ามุมมืดไปแล้วว้าฮ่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 าแต่ว่าถ้าอยากให้ผมช่วยจัด deck list 666คีเนี่ยก็สามารถทักมาได้ที่ Facebook นกอ่างเลยจ้าเดี๋ยวผมจัด deck ให้นะตามของที่คุณมีเลยหรือว่าถ้าอยากให้มันเก่งขึ้นเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการของเสริมว่าเออมาจากบล็อกไหนบล็อกไหนบล็อกไหนเดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวจัดการให้เลยจ้าคำถามต่อไปของคุณ ขออภัยด้วยนะผมอ่าน P L พีนีพีนีใช่ไหมฮะเขาถามว่า Q&A เข้า deck อะไรมากที่สุดโอ้ยขอ3อันดับครับผมอันดับแรกก็ Legend ห้องน้ำอันดับ2 Legend ทัพสวรรค์อันดับ3 Legend วีเดอร์ชาฮา <laughs> ขออภัยที่ชอบแต่ Legend นะครับแต่ Legend โบนี่มันสุดยอดจริงเลยสำหรับผมนะคำถามต่อไปจากคุณปัญญากรศรีศิลป์นะครับผมเขาถามคำถามผมมาว่า ชุบ อ่ะพี่คิดว่า deck ไรฟาร์มดีสุดครับ ผมว่าถ้าเป็น Buddyfight ตอนนี้มันก็เกือบทุก deck เลยนะฮะที่มันมีการฟาร์มและการลำเนี่ยแต่ว่า ถ้าว่าตามความคิดเห็นผมแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวก deck ตามตาราง meta ต่างๆเลยนี่แหละฮะหรือไม่ก็ deck ที่จัดขึ้นมาเอง ผมไม่สามารถบอกได้ว่า deck ไหนใน Buddyfight มันฟาร์มดีสุดนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่มือแล้วก็อยู่ที่ deck ของที่คุณจัดด้วยแล้วก็หลายๆอย่างเลยครับผมตอบไม่ได้จริงข้อนี้ยากมากเพราะผมก็ยังไม่รู้เลยว่า deck ไหนใน Buddyfight ลำดีสุด <laughs> คำถามต่อไปของคุณ PP Up to me นะครับผมเขาถามว่า Q&A พี่เริ่มเล่น Buddyfight ตอนไหน ผมเริ่มเล่น Buddyfight ตอนม.2 หรือก็อายุประมาณ 13-14 ปีนี่แหละก็เล่นมาได้ประมาณ 5 ปี 4-5 ปี น่าจะช่วงประมาณนั้นแหละครับผมคำถามต่อไปนะครับจะเป็นของคุณ PKJ หรือคุณผมไม่รู้จักชื่อคุณอ่านว่า PKJ แล้ว PJK ก็บอกผมด้วยนะครับผมอ่ะ Q&A ข้อ 1 ที่มีความสุขกับการเล่นการไหมครับ ตอนนี้จากส่วนตัวผมตอนนี้ยังมีความสุขอยู่ครับ ข้อ 2 พี่เริ่มเล่นการ์ดเพราะอะไร เพื่อนชวน ข้อ 3 พี่อายุเท่าไหร่ ผมจะใบ้ๆให้เลยว่าผมก็อยู่มหาลัยอะฮะอายุก็เราๆคนอยู่มหาลัยอะฮะ <laughs> หลักเท่าไหร่อ่ะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดีคำถามต่อไปนะครับผมจะเป็นของคุณสปาทันเวฟใช่ไหมผมอ่านถูกแน่ๆคุณสปาทันเวฟเขาถามผมว่าปัจจุบันพี่ศึกษาอยู่ระดับไหน อยู่มหาลัยครับผมเป็นเด็กมหาลัยเด้อข้อต่อไปครับผมของคุณบอสนะครับก็ถามว่าชอบโปรไฟล์ผมไหม
ชอบมากเลยครับพี่ ชอบมากเลยครับ
คำถามต่อไปนะครับของคุณมินเอ็มช็อปใช่ไหม มินเอ็มช็อปหรือว่ามินเอ็มช็อปนะครับวันนี้ขออภัยด้วยเนาะเขาถามผมมาว่า โอ้ยจะจามสนุกจะจามโอเค Q&A พี่อยู่จังหวัดไหนผมอยู่กรุงเทพมหานครครับผมข้อ 2 พี่อายุเท่าไหร่ก็น่านะเดี๋ยวอายุคุณก็ไปทายเองแต่ว่าผมอยู่มหาลัยอ่ะผมก็อายุเท่านั้นอัพข้อ 3 พี่ทำได้มังกรสุริยันไหมครับ น่าจะทำนะครับผมแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนฮะ ข้อ 4 พี่ทำไงให้มีคนดูเยอะๆเอาจริงเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็แค่บ้าๆบ้าๆตะโกนตะโกนว้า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 ตามที่มันเป็นนิสัยของผมอยู่แล้วฮะมันผมคนดูเยอะได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ต่อไปข้อ 5 ฮะพี่กลัวแฟนไหม กลัวครับ กลัวมากๆเลยผมกลัวสุดยอดผมกลัวสุดใจไปเลยฮะคำถามต่อไปของคุณผู้เบียวยูสเบิร์กนะครับผมเขาถามคำถามมาว่า Q&A พี่คิดยังไงถึงทำคอนเทนต์ในรูปแบบนี้หมายถึงสไตล์การพูดแบบนี้ ต้องบอกว่า ที่สไตล์การพูดผมเป็นแบบนี้เพราะว่า ผมได้ไปฝึกภาพมาแล้วก็มันเป็นนิสัยผมอยู่แล้วฮะนิสัยการพูดหรือว่าสไตล์การพูดเนี่ย มันเป็นนิสัยจริงๆของผมอยู่แล้วนิสัยที่พวกคุณจะเห็นผมในทั้งชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในออนไลน์จะเป็นนิสัยเดียวกันหมดผมเป็นยังไงผมพูดอย่างนั้นใครที่เคยเล่นกับผมก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมก็พูดอะไรสไตล์ประมาณนั้นแหละฮะ <laughs> คำถามต่อไปของคุณทิกกี้ VS นะครับผมเขาถามคำถามผมมาว่า Q&A ข้อ 1 พี่ชอบ deck สายไหนที่สุดครับ Legend World ห้องน้ำจ้าข้อ 2 พี่ไม่ชอบ deck สายไหนที่สุดแลนด์ล็อกสุดใจถึงแม้ว่าตอนแรกผมจะเล่นก็เถอะข้อ 3 พี่ชอบ World ไหนที่สุดครับชอบ Legend World เพราะว่า Legend World เป็น World ที่ผมคิดว่ามันมีการ combo การแล้วก็สไตล์การเล่นที่แบบว่า ผมไม่ค่อยจะเห็นจาก World อื่นแบบสวมใส่ดาบกี่เล่มก็ได้หรือว่าเล่นมันมีโถส้วมด้วยอ่ะมันมีโถส้วมอ่ะอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แบบการ call monster ใน turn คู่แข่งมาเยอะๆยิงเลือดจ่ายเลือดระเบิดบอร์ดสาม buddy อะไรเงี้ยผมมักจะพบเห็นใน Legend World มากกว่า World อื่นเฉยๆคำถามต่อไปของคุณเกมโซเยอร์นะครับผมเขาถามผมมาว่า Q&A ข้อ 1 พี่มีเพื่อนเล่นการ์ดมั่งเหรอครับ มีครับแต่ผมไม่ค่อยออกจากบ้านเฉยๆข้อ 2 พี่ชอบ deck อะไรที่สุดครับ ชอบ Legend ห้องน้ำครับผม ข้อ 3 พี่เคยไปแข่งการ์ดไหมครับโอ้เคยอยู่ครับผมตอนนั้นผมแข่ง Vanguard มาผมเอา Gold Paladin ไปแข่ง แล้วผมก็ได้แค่ top 16 เอง ส่วนใหญ่ผมจะแข่ง Vanguard ครับมากกว่าตอนนั้นตอนที่ผมไปแข่งแบบช่วงที่ผมแข่งบ่อยๆนี่ส่วนใหญ่จะแข่งแต่ Van ก็อยู่ในช่วง top 16 กับ 32 ตลอดนะแต่ว่า เอาตรงๆมันก็ ไม่ค่อยพอใจในผลงานเท่าไหร่ดวงผมมันกุดมากเลย ผมเล่นแล้วผมแบบ check board ทุกรอบ แล้วผมก็ตกแต่ trigger dam ก็ตกแต่ trig จั่วเจอแต่ trig แล้วก็ตาย <laughs> นั่นแหละครับ ข้อ 2 พี่ชอบ เอ้ย ถามเลยดีกว่าข้อ 4 ข้อ 4 พี่ตัดต่อคลิปได้ไง ผมตัดต่อคลิปในมือถือครับผมด้วยแอป มันชื่อว่าแอปอะไรนะ มันชื่อว่า VLLO เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะ และคำถามข้อสุดท้าย เล่นคนเดียวไม่เหงาหรอครับ เหงาครับ เหงามากเลย ตอนผมเล่นถ่ายคลิปปะทะ deck ที่ผมเดินไปเดินมานั่งคุยคนเดียวแบบผมมันมากครับ <laughs> คำถามต่อไปของมินาโคนะครับทำยังไงถึงหล่อเหมือนพี่ครับ คุณเคยเห็นหน้าผมด้วยเหรอ ทำยังไงถึงหล่อผมใช่ไหมฮะกินน้ำสิงอะฮะคำถามต่อไปของคุณจรัสวีถามดีนะครับผม Q&A ทำไมพี่ถึงไว้หนวด เพราะไว้ใจแล้วมันเจ็บ คำถามต่อไปของคุณบ๊อบนะครับผม เขาถามผมมาว่า Q&A deck ที่พี่คิดว่าจะหามาเล่นคือสายอะไรเหรอครับ จริงๆก็คือ deck ที่มีมแล้วก็เป็น deck ที่แปลกๆ ทั้งหมดบน Buddyfight ที่ผมสามารถคิดได้แล้วผมสามารถหามาทำคลิปได้นั่นแหละครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงหรอกแต่ว่าหลาย deck เลย แต่ขอเป็น deck แปลกๆแบบแปลกเลยอะ <laughs> แต่ว่าไม่แปลกนะขอแปลกแล้วเล่นได้นะคำถามต่อไปของจอแดนครับ Q&A ข้อแรก โอ้ยโอ้จะเลยทำไมใจเย็น จุดเริ่มต้นที่พี่มาเล่นการ์ดคืออะไรนั่นแหละติดเพื่อนเล่นกับเพื่อนเพื่อนเล่นเล่นตาม ข้อ 2 พี่คิดว่าพี่จะเล่นอีกนานไหม ก็น่าจะทำจนกว่าคอนเทนต์ของ Buddyfight จะหมดแล้วฮะ แต่ว่าถ้าคอนเทนต์ Buddyfight หมดแล้วก็เปลี่ยนไปทำเกมการ์ดอื่นต่อนั่นแหละฮะ ต่อไปครับผมคำถามของคุณ XDZX ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าก็เช็คบอกให้ผมอีกทีนึงก็ได้ โอเคคำถามผมมาว่า Q&A ทำไมถึงมาทำช่อง YouTube ครับ คือในตอนเริ่มต้นเนี่ย เอาแค่คลิปแรกคือคลิประเบิดในกับนกอ่างคลิปแรก เป็นงานของทางมหาลัยที่ผมจะได้คะแนนนั่นแหละผมก็เลยลองทำดูว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วผมก็คิดต่อว่าถ้ามันดีผมก็จะทำต่อเลยโดยที่มหาลัยไม่ได้สั่งก็คืองานไอคลิปแรกครับนกระเบิดได้กับนกอ่างคลิปแรกเนี่ยคลิปเนี้ย คลิปเนี้ยมันเป็นคลิป ที่ผมใช้ส่งงานมหาลัย แต่ว่าคลิปอื่นๆที่ทุกคนเห็นผุดมาเป็นหลายสิบคลิปเลยเนี่ยทำเพราะใจรักเราทำเพราะคนดูล้วนๆเลยครับผม <laughs> หล่อเฉยคำถามต่อไปของคุณอุมารุจังเขาถามผมว่า Q&A พี่เล่นการอะไรบ้าง และมีแผนที่จะทำอะไรเพิ่มอีกไหมในอนาคต ก็จะมี Vanguard เอ้ยไม่ก็จะมี Buddyfight New Drive แล้วก็ Vanguard Overdress นะครับ หลักๆที่ผมคิดว่าจะทำแน่ๆ ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวต้องมาดูเพิ่มเติมอีกทีครับผมคำถามต่อไปของคุณ PN มิโดรินะครับผมเขาถามผมมาว่า Q&A ข้อ 1 พี่ใช้กี่คนแสดงในคลิปครับผม คนเดียว NokAng Fighters คนเดียว ตัดต่อทำคลิปพากย์เสียง หา deck ยกเว้นวาดรูปให้แฟนวาด ผมทำคนเดียว แต่ว่าเอาแค่คนแสดงในคลิปก็คือผมคนเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเบื้องหลังนี่ก็จะมี 1-2 คนเนี่ยมีแฟนกับผู้ช่วยผมอะไรอย่างนั้น ข้อ 2 พี่คิดจะจัด deck กาก้าไหม คิดครับผมว่าจะจัดแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะจัดโวไหนเนาะต้องมารุ้นกันอีกทีคำถามต่อไปของบาวีนะครับผม คุณบาวีก็ถามผมมาว่า Q&A พี่เริ่มเล่นการ์ดตอนไหนครับ แล้วพี่ถึงหายไปไหนจากคลิปเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ แล้วเพิ่งกลับมาทำตอนนี้เมื่อไม่นานมานี้ โอเค อย่างแรกเลยเริ่มเล่นการ์ดตอนไหนถามไปแล้วว่าผมตอบไปหลายคำตอบแล้วนะก็คือ ผมเล่นตามเพื่อนนั่นแหละฮะ ส่วนผมหายไปไหน 2 ปี ก็คือในช่วงระหว่าง 2 ปีที่ผมหายไปเนี่ยผมได้ไปทำการฝึกพากย์ เพราะว่าผมเห็นว่าฝึกพากย์ก็น่าสนใจดี แต่ว่าผมไม่ได้เลิกเล่นการนะอ่ะก็ทำสองอย่างนี้ควบคู่ไปด้วย แต่ว่าแค่ไม่ได้ทำคลิปเฉยๆครับผมคำถามต่อไปของคุณรีซิเออร์นะครับผม คุณรีซิเออร์เนี่ยเขาถามผมมาว่า Q&A นะครับผม ข้อ 1 พี่ทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube ก็เพราะว่าตอนแรกเป็นงานมหาลัยแต่ว่าหลังๆคือทำเพราะแบบใจรักทำเพราะว่าอยากกลับมาทำอยากให้คนดูหรือว่าคนที่เล่น Buddyfight เนี่ยได้เจอ deck แปลกๆ หรือว่าเจอ deck ที่แบบเก่าแล้วแบบไม่รู้เชื่อมันยังมี deck นี้อยู่ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ข้อ 2 deck อะไรที่เป็น deck หลักพี่ Legend ห้องน้ำครับผม ข้อ 3 กี่ sub ถึงจะเปิดหน้า1 ล้าน sub ผมคงยังไม่เปิดหน้าว้าฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวพวกคุณก็จะเห็นเองละมั้ง ข้อ 4 deck อะไรที่พี่ไม่ชอบตอนเล่นด้วย จริงๆผมเจอได้หมดยกเว้น Ragnarok แต่ Ragnarok นี่ยังพอรับได้อยู่ถ้าผมแบบ ไม่ชอบมีคนเล่น Ragnarok แล้วแบบว่า ผมไม่ใส่ banlist นะครับ banlist มันห่วย แต่ผมแบบ โอ้ขอร้องขอร้องเลยคำถามต่อไปของคุณภาคภูมิวงสถานนะครับผมเขาถามผมมาว่าพี่อยากไปเที่ยวที่ไหนสุดครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบไปเที่ยวเท่าไหร่ด้วยสิต้องถ้างั้นผมขอตอบว่าผมชอบเที่ยวที่บ้านตัวเองมากกว่า <laughs> คำถามต่อไปของคุณอนงจุนดาไรนะครับผมเขาถามผมมาว่า Q&A ข้อ 1 พี่ชอบเล่น deck อะไรมากสุด ห้องน้ำครับผม ข้อ 2 พี่อายุเท่าไหร่ เด็กมหาลัยลองเดาอายุผมมาดูเอง <laughs> คำถามข้อต่อไปจะเป็นของคุณคูเปอร์นะครับผมเขาถามว่า Q&A จะทำ New Drive บอไอทำแน่นอนครับไอทำแน่นอนครับไอต่อไปนะครับจะเป็นคำถามของคุณบ้า Channel เขาถามผมมาว่าข้อ 1 เป็นเกย์บ่ไอไม่เกย์ครับฟูข้อ 2 อายุเท่าไหร่ มหาลัยครับเดาโยเอง ข้อ 3 ชื่ออะไร ชื่อเล่นผมจอนนี่นั่นแหละ ใครไม่รู้โปรดทราบผมชื่อเล่นชื่อจอนนี่ข้อ 4 ชอบ deck อะไรมากสุดตั้งแต่เกมเปิดครับ ห้องน้ำ3 ล้านเปอร์เซ็นต์ข้อต่อไปครับผมจะเป็นคำถามของคุณแดงใช่ไหมฮะ DANG น่าจะเป็นของคุณแดงโอเคก็ถามผมว่า deck ที่ราคาแพงสุดคืออะไร ถ้าเป็นของบ้านผมนี่น่าจะเป็นผมน่าขอเลือกเป็นโวลแล้วกันเนาะเพราะว่า deck ผมนี่ส่วนใหญ่ราคาจะอยู่เท่าๆกันหมดเลย น่าจะเป็น Legend Wo ที่แพงสุดในบรรดาทุก deck ที่ผมมี แล้วก็ถ้าถามว่า deck ที่บอกว่าในเกม Buddyfight ที่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า deck อะไรแพงสุดมันก็แล้วแต่คนหาซื้อแล้วก็อะไรด้วยผมก็เลยไม่มั่นใจ แต่น่าจะเดาๆว่าเป็นพวก Time Dragon อะไรประมาณนั้นแหละคำถามต่อไปนะของคุณกัตเดอะด็อกกัสกัสเดอร์อ่ะ Q&A ครับข้อ 1ทำไมถึงมาเล่นการ์ดเหรอครับตามเพื่อนนะเพื่อนเล่นเล่นตามปุ๊บชอบปงบรรลุข้อ 2 deck ที่ชอบสุดใน Buddyfight ห้องน้ำข้อ 3 ชื่อเล่นพี่ชื่อว่าอะไรจอห์นนี่ครับผม และคำถามข้อสุดท้ายเราไปถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วครับของคุณพัทวิทย์นันทแพทย์นะครับผมเขาถาม Q&A ของผมมาว่าพี่เอาตังค์จากไหนมาซื้อการ์ดครับ ผมจะหาแนวตังค์เอ้ยหาแนวทางหาตังค์มาซื้อบ้าง จริงๆก็มาจากการส่วนใหญ่ที่ deck ที่ผมได้มาส่วนใหญ่มาจากการ trade นามตามกลุ่มแล้วก็เงินเก็บของตัวเองส่วนหนึ่งฮะก็ไม่เชิงว่าหามาได้เยอะหรอกครับแต่แบบค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บมาหลายปีแล้วฮะมันก็เลยกลายว่ามันดองจนเยอะจนมีเยอะแบบที่คุณเห็นกันแค่นั้นแหละครับผม ต่อไปจะเป็นคำถามข้อสุดท้ายที่เป็นข้อสุดท้ายจริง ๆ แล้วครับ Q&A ของคุณ KF นั่นเอง โอเคเขาถามมาว่าข้อ 1พี่รู้สึกยังไงที่กลับมาทำคลิปครับ ก็รู้สึกเหมือนได้แบบว่าอะไรอ่ะมีความขยันมากขึ้นแบบว่าปกติผมจะนอนแล้วผมก็ตื่นมา แล้วก็นอนกลับไปเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ผมต้องตื่นมานอนนั่งจัด deck คิดคอนเทนต์แล้วก็พูดอะไรที่แบบหาคอนเทนต์ให้คนดู แล้วก็แบบทำคลิปส่วนข้อ2ฮะพี่เคยไปแข่งการ์ดบ้างไหมเคยครับผม เคยไปแข่งแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแข่ง Vanguard เนาะแต่ว่านานแล้วเมื่อ 2 ปี 3คลิป2 ปี 3 ปีที่แล้วอะ่ะแล้วก็ข้อ 3 แล้วเคยเข้ารอบบ้างไหมครับ เคย แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่แค่ top 32 กับ top 16 นั่นเองครับผม ส่วนข้อ 4 ครับ แล้วพี่คิดยังไงที่ผมมาเม้นทุกคลิป และโพสต์ทุกคลิป ถึงแม้ว่าจะช้าไปบ้าง ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่มาคอมเมนต์แค่คลิปผมเนี่ยเกือบตลอดเลยจากที่ผมสังเกตนี่แบบว่าหลายๆคนที่ก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์แบบบอกผมตลอดเลยแบบโอ้โหผมรู้สึกเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมขอบคุณมากครับ NokAng Fighters ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการ Q&A ในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้กับ NokAng Fighters ด้วยนะครับผม แล้วก็ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิประเบิด deck นะครับผมแล้วก็ปะทะ deck รู้ๆเราเองเนาะ <laughs> ไปเลย บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ